เกาหลีส่วนมากก็วันหยุดจะพาลูกพามาเที่ยวเนาะ ฝั่งโน้นคนก็เยอะ คนก็เยอะ โน่น ดูครับ ชุดฮันบกเกาหลีนะฮะ ถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอ มีคนถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะ แหมเราน่าจะมีถ่ายบ้างนะ <laughs>
ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้ อันนี้ไม่ใช่นางแบบนะ ตากล้องนะเนี่ย เรามาดูว่าวันนี้มันจะสวยงามหรือเปล่า ก็สวยงามอยู่นะ ให้ดูดอกไม้ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ใครๆก็มา แต่ไม่สวยแล้วเหี่ยวเฉาแล้ว สาวน้อยป่าบง งวยงงกับใครกันนะ ดูครับ ตากล้องของเรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เราจะมาทางนี้กัน มีคนเยอะมาก โอ้ สวยงามแล้วนะฮะ สนามเด็กเล่น มาเช่นเคย ถ่ายเหมือนเช่นเคย โอ้ยใบเริ่มเหี่ยวแล้ว ดอกทิวลิปนะฮะเพื่อนๆ ตรงนั้นน่ะสวย ตรงนั้นน่ะเหมือนเดิม
ห้ามคนเหยียบเข้าไปนะ นี่ก็สวย เราค่อยๆถ่ายไปนะครับวันนี้ เราจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ช็อตนี้ไปเลย แล้วก็จะไปถ่ายตรงนี้ นี่ตากล้องของเราเริ่มถ่ายแล้ว ถ่ายให้หน่อยสิ เอาเร็วๆ ตากล้อง โอ้โห มันจะถ่ายนางแบบ ฟูทูอินเชอร์นะฮะ นี่เราต้องปิดแสง flare ด้วยนะฮะ นี่ กันแสง flare เข้านะ มาเลยครับมาตากล้องอ่ะ ตากล้องมือสมัครเล่นมาแล้ว แสงแดดพอดีเลยสวยเลย ไอ้ถอดหน้ากากก่อนสิ
ก็ว่าอยู่ว่ามันไม่ติด
เอาคล้องคอที่สายอะ ขายสายคล้องคอเวลาถ่ายให้ตึง ไหนดูซิความเร็วเท่าไหร่ มืด นะ เดี๋ยวนะ เอาคนใหญ่ๆนะเหมือนนั่นนะ ได้ปะ เนี่ยเดี๋ยวกัน
โอเค
หน้ามาสิ เอากล้องลงก่อน
โอเค
มองมา เดี๋ยวบังนะ
มองไม่เห็น
โอเค f 1.8
ไม่จับตาเลย
ไม่ล่วงเลย
มันมีแว่นตามันเลยไม่จับตา
ไม่ต้องใส่แว่นหรอก
ไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น
ดึงภาพไปด้วยใกล้ๆด้วย แว่นตาเจ้าสวยดีวะ
หืม
แว่นตาสวยดี ได้เปล่า ได้ไหมมานั่งนี่นั่งนี่เนี่ย
สวย
ดูขาสูงไปขึ้นเลยขึ้นทั้งสองขาเลยจะขึ้นไปเลยขึ้นไปยืนเนี่ย
ไม่
ขึ้นไปมันถ่ายไม่นั่นมันขา
Okay.
เออนี่ก็ได้
แห้งแล้งเกินไป
เดี๋ยวนะมันต้องถ่ายใกล้ๆด้วย เดี๋ยวนะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ หัน เดี๋ยวหันหน้ามาจับผมจับงี้สิ นะ นะนิ่งอยู่ ชัว แหลม ไปต่อ อันนี้ครับ ตากล้องสองตา ไม่ใช่ธรรมดานะครับช่วงนี้เรามือโปรระดับมืออาชีพนะฮะตรงนี้ยังไม่ได้หาย
ไม่เอาหรอกตรงนี้มันไม่เสมอกัน
เหรอ ตรงนี้ก็สวยนะ
นู้นเอาตรงนู้นตรงนู้น
เดี๋ยว จับให้หน่อยเดี๋ยวจะหายนี่นะ
มันยังน้อยอยู่เลย
เออจะหาย
มันยังไม่บานเลย สวยค่ะกงจีกงวัน ยอนจีกงวัน
เปิดไมค์หรือเปล่าไมค์มันดังวะน่ะ
ดังเปล่า
พุ่งวะน่ะที่เขียวๆพุ่ง
พุ่ง
โอเค หาวิวให้มัน นี่ ตั้งนั่นแหละ ตั้งงี้ พอดี เปลี่ยนแหวนกัน ชันไหมใกล้ไกลด้วยนะ
เจ้าไก่ซ้ำไหน
เอากล้องลงต่ำๆ
เดี๋ยว
ถ่ายสติขึ้น ถ่ายลง ขายาวไหม แล้วมันก็เอียงถ่ายเฉียงขึ้นหน่อย ได้ไหม
ได้ โอ้ยสวย
อ่ะ
โอ้ย
<laughs> เอาไหมถ่ายไหม
ได้สวย
ไอ้ชี ตากล้องเรานั่งยากหน่อยนะฮะ โอ้ยมือสั่นอย่างเงี้ย
ภาพไกลเนาะ
แสงมันเข้ามานี่แหละ
ไม่สั่นหรอก
จะต้องนั่งนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายมาทางนี้
นั่งทำไม
จะถ่ายค่อยจะถ่ายเจ้าไปทางนี้
ฮะ
ค่อยจะถ่ายเจ้าไปทางนี้
จะถ่ายไปทางไหน
ถ่ายไปทางนี้ เดี๋ยวนะ บังแสงบังแดดไม่ได้แต่มือลง
ร้อน ร้อนไง
เดี๋ยวนะ
ได้สวย ถ้าหนูมองเป็นนี่มันจะไม่
วันนี้เราจะเดินถ่ายรูปรอบเดียวนะฮะ อันนี้กำลังจะสวยงามแค่
คนเยอะเนี่ยมันยังไม่บาน
แค่นี้นะฮะกำลังมา นี่สีเหลืองยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวก่อนนะถ่ายก่อน
วาตันโฮ
สาวๆก็มาถ่ายกันฮะ
โฮโฮ
นี่ครับ
ชื่อมัน
อะไรนะ
วาตัน
วาทันบู
โฮโฮ
โฮ เขามี แต่แสงไม่ให้ครับแต่นั่งยืนให้มันดึงนั่งให้มันตรงแสงนะ
สีแดงเยอะ
สองหน้านะแล้วเล่นกับแสง รอสาวถ่ายกันนะฮะเราตอนนี้เรา
เปิดหรือยัง
เปิดแล้วถ่ายแล้ว นี่ก็สวยนี่นะงี้
ไปก่อน
งั้นมานี่เดี๋ยวค่อยแอคก่อนก็ได้จะได้ถ่ายถูก กันเนอะนะ เฮ้ย
นู้นทางนู้นก็มีสีเหลือง
ถ่ายไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบถ่ายเยอะๆวันเนี้ย
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ให้เวลา
อย่ายิ้มสิเห็นนิ่งไงหนึ่ง นี่จะถ่ายเขาสิ
ไปนู้น
แสงแสงสองหน้านะ
ไม่ส่ง เออ
สวยไหม
เอาใกล้นะ จะได้ไม่เห็นสองคนนั่น โอเค มันจะมองเห็นอะไร
มันไม่เห็นไง เห็นไหม อ่ะถ่าย นี่กำลังถ่าย
จับหน้าก่อน หันก่อน
ได้ไหมสวยไหม
ได้
ถ่ายรูปดอกไม้ไว้ด้วยสวยๆถ่ายเจาะเป็นดอกอ่ะ หันหน้ามาสิหันหน้ามาหน่อยนึง เดี๋ยวนะหันหน้าไว้ หันหน้ามา โอเคนิดนึง ไป ต่อไม่รอละ มีการเจาะถ่ายภาพดอกไม้ที่สวย แล้วต้องเจอแสงแดดก่อนถึงจะสวยเนี่ย อย่างนี้น่าจะสวยนะ นี่เนี่ยลองถ่ายสิกล้องนั้นนะถ่ายเลย ถ่ายให้มันเฉียง 40 องศาเราจะถ่ายสีขาวบริสุทธิ์
นี่
นี่มาอยู่ข้างนี้ถ่ายแสงแดดจะได้ส่องหน้าไง ถ้าถ่ายข้างอื่นแสงมันเข้าหน้ามันจะไม่สวย ได้ไหมได้ไหม
ใกล้เกิน
เดี๋ยว เอาคอนเทนต์ก่อน <laughs> ได้ไหม
เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
สวยปะ ได้ปะ ได้มาอ่ะมานั่ง
ได้หรือเปล่าไม่รู้
งั้นนั่งกันละ
ไปหาเก้าอี้นั่งกัน
เดี๋ยวก่อนสิ 1.8 เจ้าหายอะไรเนี่ยเจ้าหันไป
นั่งลงสิ
<laughs> หันข้าง เออ ภาพสวยมากเลย สีขาวเจ้ายังไม่ได้ถ่ายนะคะ อ่ะเอาไปหมดแล้ว ย่อลงหน่อย ย่อลง เออ นะ
ไม่เห็นสวย
หันหน้ามา หันหน้ามาหน่อยนึง
มันมีเม็ดไหมเนี่ย
เออพอ เออ
สีแดงเยอะนะ
นี่สีนี้เนี่ย นะ เอาอยู่ข้างนี้เมื่อกี้เนี่ยเอาไหมเออเอียงข้างก้มลง อ่ะนิ่งๆมองไม่เห็นคนวะ ก้มลง เออโอเค นิ่งๆนิ่ง ก้มถ่ายแบบเมื่อกี้อ่ะ ได้ปะ
ว้าย
อย่างเงี้ยไป
นี่สีแดง
สีนี้ก็สวยนะ ตรงนี้เราก็ ถ่ายไปทุกสีเลยนะฮะวันนี้ นี่เรา
너 저희 같이 찍자 우리하고. 민영이한테 찍어주래.
ตาตีบป่ะ
มองไม่เห็นตา ขึ้นไปยืนซะบนสูงขนาดนั้นมันจะ
ไม่ได้แล้ว
ได้รูปดอกไม้ไหม
เดี๋ยว นิ่งๆหันไปทางโน้น
ไหน
เดี๋ยวก่อน ตั้งกล้องก่อน